ท่านผู้ชมเห็นผมไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหม แฮ่ <laughs> วันนี้นะผมก็เป็นอีกวันเหมือนเดิมนะผมที่ช่วงกักตัวนะผมฝึกซ้อมไปในตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมาฝึกซ้อมเป็นมาม่านิชชินมาม่าเผ็ดนะครับผมสูตรเผ็ดเลยนะแบบแห้งนะผม2 กิโลนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เริ่มนะครับ แห้งโอ้โคตรแห้งเลย เผ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับผม EATER CHAI นะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นผมไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหม แฮ่ <laughs> ก็ วันนี้นะผมเราก็ ถ่ายแบบใกล้ๆนะผมถ่ายมุมสูงใกล้ๆนะผมจะได้เห็นแบบอาหารชัดๆนะครับ ก็วันนี้นะผมก็เป็นอีกวันเหมือนเดิมนะผมที่ช่วงกักตัวนะผมฝึกซ้อมไปในตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะมาฝึกซ้อมเป็นมาม่านิชชินมาม่าเผ็ดนะครับผมสูตรเผ็ดเลยนะแบบแห้งนะผม2 กิโลนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ นี่นะฮะ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาฝึกจับเวลานะกินไวนะผมไม่รู้ว่าจะทำได้กี่นาทีนะครับ <laughs> ก็เป็นช่วงหลายเดือนแล้วนะผมที่ผมจะมาจับเวลากินมาม่านะครับผมก็เคยทำครั้งแรกได้ประมาณ35 นาทีนะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นเป็นช่วงแบบฝึกใหม่ๆแบบ ช้ามากกินช้ามากนะผมแล้วก็ ครั้งที่2ทำได้21 นาทีนะครับผม ผมก็ไม่ทำมานานมากเลยนะผมประมาณ 5-6 เดือนเลยนะครับก็วันนี้ก็จะมาลองดูว่า จะทำได้กี่นาทีนะผม ก็ตั้งไว้ไม่เกิน15 นาทีนะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม ก็จะทำเต็มที่นะผมก็ฝากทุกคนนะ ผมถ่ายแบบใกล้ๆแบบไม่เห็นแบบอาหารแบบชัดๆอย่างนี้แบบกินแบบไม่เห็นแบบ เต็มจออย่างนี้มันดีไหมผมหรือว่าถ่ายแบบเก่าดีกว่านะผมหรือว่ายังไงก็ฝากทุกคน คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับก็จะได้แบบมาปรับปรุง ให้มันโอเคขึ้นนะครับผม ก็ก่อนที่ผมจะเริ่มกินนะผมก็ฝากทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมหรือว่าใครที่ชอบแบบ challenge แบบจับเวลากินไวแบบนี้นะผมการฝึกซ้อมแบบนี้นะฝากทุกคนนะกดไลค์ผมหน่อยนะผมคนละ1ไลค์นะผมฝากด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยววันนี้ผมก็ เต็มที่นะ จะมาลองดูบอกเลยว่าตอนนี้ แห้งมาก โอ้โหดูครับ เดี๋ยวผมขอคลุกเข้ากันก่อนนะครับผม บอกเลยว่าแห้งมาก โอเคครับผมตอนนี้ก็คลุกเข้าใส่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมพร้อมที่จะทำ challenge วันนี้แล้วนะผมจับเวลากินไวมาม่านิชชินนะครับผม2กิโลนะมาดูกันว่าผมจะทำได้กี่นาทีนะผม บอกก่อนเลยนะผมไม่ใช่นักกินมืออาชีพนะผมก็ผมเป็นนักกินหน้าใหม่นะผมที่ ชอบในการกินนะอยากที่จะฝึกกินให้ตัวเอง เก่งขึ้นในด้านการกินนะผมแล้วก็อยากมีประสบการณ์ในด้านแข่งด้วยนะผมก็จะฝึกฝนช่วงโควิดนี่นะผมไม่ได้ออกไปไหนก็ฝึกฝนอยู่ที่บ้าน เพื่อรอการแข่งขันนะผม โอเคครับผมท่านผู้ชมผมว่า <laughs> ผมหาเก้าอี้มา นั่งให้มันต่ำๆลงกว่านี้หน่อยนะครับผม <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้มันนั่งสูงเกินไปนะเดี๋ยวกลัวแบบก้มกินแล้วมันจะจุกท้องนะผม กลัวกินได้ไม่สะดวกนะผมแต่มันแน่นไวนะครับ ก็ประมาณนี้โอเคไหมครับ <laughs> ดูแบบเตี้ยไปเลยนะผม เวลากินอาจจะ มุมมามหน่อยนะผมอาจจะเลอะเทอะหน่อยนะเพราะว่าเป็นการฝึกฝนของผมนะครับผมมาลุยกันเลย จิบน้ำก่อนครับ น้ำพอไหมว่าเดี๋ยวเอาน้ำใหม่ มาผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ไปเอาน้ำขวดเล็กมาอีก2ขวดนะผมกลัวไม่พอนะผม กลัวหมดก่อนนะกลัวน้ำหมดก่อนเหมือนคลิปก่อนๆนะผม โอเคครับ พร้อมแล้ว เมื่อกี้ก็เก้าอี้ก็สูงเกินไปนะผม อันนี้ก็ต่ำเกินไปนะไม่ balance เลยนะผม มา พูดมากกันแล้วนะผม พูดมากด้วยลีลาด้วยนะครับตอนนี้ตื่นเต้น บอกเลยว่ายังไม่ หยุดพูดอีก บอกเลยว่าผมยังไม่ได้วอร์มท้องมาเลยนะผมยังไม่ได้กินอะไรมาเลยนะ กลัวแสบท้องเหมือนกันนะครับผม โอเคครับพร้อมแล้ว เริ่มนะครับ แห้ง โอ้โคตรแห้งเลย เผ็ดด้วยนะครับ เข้าตาว่ะ แห้งมาก กินช้ามากบอกเลยแห้ง โอ้โห ก็ได้ไป 11 นาทีนะผม 11 นาที 05 นะผม บอกเลยว่าความยากมันอยู่ตรงที่ เผ็ดนะครับผมแล้วก็แห้งด้วยนะครับช่วงหลังๆนี่คือแบบ เริ่มกลืนไม่ลงแล้วผมเริ่มแบบใช้น้ำเยอะแบบกินน้ำแบบเยอะเลยอ่ะเพราะว่ามันกินยากนะผมก็เลยต้องใช้น้ำเยอะขึ้นนะครับ ก็ได้11นาที5วินะครับผม ก็โอเคอยู่นะก็พอใจอยู่นะผมเพราะว่า ล่าสุดก็ได้21นาทีนะผมก็ดีขึ้นมา10นาทีนะผม ก็วันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคน กดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe นะผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะกินอะไรอีกก็ฝากทุกคนติดตามผมด้วยนะบ๊ายบายครับผมวันนี้ สวัสดีครับ